อ่านะฮะเราได้ นะครับวางสีแถวเรียบร้อยแล้วนะฮะขออนุญาตซักซ้อมนิดนึงทำความเข้าใจนะฮะตามเสียงพูดนะครับเราจะเดินนะครับประกาศชัยชนะแสดงชัยชนะนะครับใน ไอ อาร์ เอ็ม Grow Together ไปด้วยกันเดินไปนะครับรอบที่นั่งของเราหนึ่งรอบหลังจากนั้นทุกคนจะเดินขึ้นบนเวทีเพื่อจัดแถวถ่ายภาพร่วมกันหนึ่งรูปนะครับหลังจากนั้นนะครับเรียนเชิญผู้บริหารนะฮะนะครับได้นะครับถือธงประจำนะฮะประจำบริษัทนะครับอยู่บนเวทีแล้วก็เชิญนะครับพวกเราชาว ไอ อาร์ เอ็ม ทุกท่านเนี่ยนั่งประจำเก้าอี้แล้วก็จะมีพิธีรับมอบธงนะฮะรับมอบธงเพื่อนะฮะ สร้างศรัทธาไปด้วยกันนะฮะ Grow Together ไปด้วยกันในวันนี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียง ไอ อาร์ เอ็ม หน่อย วันนี้เราจะมีแต่ Grow Together นะฮะ Grow Together เราต้องไปข้างหน้าเดินทางไปด้วยกันอย่างมีเป้าหมาย โอเคถ้าพร้อมแล้วเราจะวนซ้ายนะฮะวนซ้ายแล้วก็นะครับขึ้นมาวนเวทีอีกหนึ่งรอบเดินช้าๆไม่ต้องรีบนะครับไม่ช้าๆไม่ต้องรีบนะฮะโอเคพร้อมแล้ว Grow Together ไปด้วยกัน เนี่ย อ่าบีบบีบแถวเอา
ไอ อาร์ เอ็ม บริหารอาคารชุด ที่ก้าวรุดยืนหยัดมาตรฐาน ไอ อาร์ เอ็ม มีผู้เชี่ยวชาญ ผลงานเราไม่อายใคร ด้วยจุดยื
บริการงานหลัก ภาพลักษณ์ที่เพียรสร้างทรงไว้ สร้างศรัทธาหลักการเกริกไกล ภูมิใจรับใช้ปวงชน
คืออินเตอร์เรียล
ขอมือหน่อยขอมือหน่อย
ไอ อาร์ เอ็ม บริหารอาคารทัน
ยอดเยี่ยมมากน่ารักที่สุดครับทุกคน
หลักชัย ดังญาติมิตรเฝ้าอาทรห่วงใย
เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไป ถ่ายภาพร่วมกันนะฮะ เชิญท่านผู้บริหารด้านบนเวทีก่อนเลยครับ ขึ้นเลยจ้ะขึ้นเลยจ้ะ ขึ้นนะฮะผู้บริหารขึ้นบนเวทีเลยครับ อ่าส่วนนะฮะสมาชิกทุกท่านครับ อยู่บริเวณด้านล่างแล้วก็รวมบริเวณที่เป็นบันได นะครับไม่ต้องกังวลนะฮะไม่ต้องกังวลเดี๋ยวเราใช้ เอ ไอ ในการตัดเก้าอี้ออกไปนะฮะ อ่าโอเคขึ้นเชิญเลยครับเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลย อ่ะเอาธงให้พี่ นะครับเอาธงให้บอสใหญ่เราก่อนนะฮะ โอเคให้พี่เบิร์ดก่อนให้พี่เบิร์ดก่อนพี่โอกีก่อนโอเค เอาละนี่นะฮะ ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนอ่ะเชิญเลยครับเชิญเลย สีม่วงเบาๆนะผมเบาๆนะสีม่วงจะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว โอเค โอเค ด้านล่างเลยให้ตรงกับธงของท่าน ยืนให้ตรงกับธงของท่านครับ เราจะรับธงใหญ่ไม่ธงเล็กไม่ต้องรับโอเค โอเค มองกล้องนะฮะมองกล้องนะ
อาคาชุดที่ก้าวรุดยืนหยัดมาตรฐานมีผู้เชี่ยวชาญ
โอเคทีมงานด้านล่างครับกลับหลังหัน นี่ เดินขึ้นสองก้าวแล้วก็ไปรับธงอย่างมั่นใจพร้อมแล้ว ปึ๊บ เชิญครับ จับไว้ก่อนจับไว้ก่อนขอถ่ายรูปก่อน มองกล้องไว้ถ้ามีเห็นเห็นกล้องมองกล้องไว้ รับธงเรียบร้อยดึงเข้าหาตัว กลับหลังหัน ชูธงขึ้นประกาศสักดา ขอเสียงปรบมือนะ โโอเค อ่ะ โอ้ย
โอ้ยตื่นเต้น เรียนท่าน วิทยากร อาจารย์ตุ่ม อาจารย์นรนุช แล้วก็ เพื่อนๆชาว ไอ อาร์ เอ็ม ไอ เอ็ม Extra I Service แล้วก็ Extra Service ทุกท่านครับ วันนี้ ผมไม่เคยเป็นทางการแบบนี้ รู้สึกรู้สึกแปลกๆนะครับแต่ว่า ให้ตั้งใจ ที่ จะจัดงานนี้นะครับ เพื่อ พวกเราทุกคน แล้วก็เพื่อ ให้เห็นมุมมองว่า โอกาสในการที่เราจะเติบโตไปด้วยกันเนี่ย มันมีมากมายมหาศาล นะครับ ก็ <coughs> การจัดงานครั้งนี้ เป็นการจัดงานโดยความร่วมมือ ในสี่บริษัท นะครับบริษัทแรกก็คือบริษัทลูก ของก็คือ ไอ เอ็ม Extra ที่มาเปิดทำการ บริหารธุรกิจอยู่ที่ จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชนะครับ ก็ รวมเบ็ดเสร็จเนี่ยทั้งหมดตั้งแต่วันแรก ที่ย่างก้าวเข้ามาที่โคราชนะครับก็ทั้งหมด สิบเอ็ด ปีย่างปีที่สิบสอง แป๊บเดียวเองขอปรบมือนะครับ ต้องยอมรับว่า ในวันแรกที่ผมมาเนี่ยไม่ได้มีความมั่นใจอะไรเลย เพียงแต่ว่ามีงานอยู่ที่ขอนแก่นโคราชเนี่ยเป็นทางผ่านนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสผ่านไปผ่านมาก็มานอนโคราชนะครับก็ได้มาเจอกับ ผู้ประกอบการ ในโคราชนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็ได้มีการ พบปะพูดคุยโดยการสอดแทรกตัวเองเข้าไปในสมาคม แล้วก็ได้รับโอกาสจากผู้ประกอบการที่ที่อยู่ที่ที่นี่นะครับ จากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยบัดนี้เนี่ยนะครับทำให้ผม งงกับ <coughs> กับธุรกิจเหมือนกันว่า เราคิดว่าเราจะต้องม้วนเสื่อกลับกรุงเทพภายในภายในห้าปีเพราะว่าปีที่สามปีที่สองปีที่สามปีที่สี่เนี่ย ได้มองหน้ากับคุณพงเทพว่า รถคันนี้เป็นรถ ยี่ห้อโตโยต้าเล็กๆสีดำนะคงจะต้องกลับกรุงเทพแล้ว นะครับเพราะว่า เป็นรถกระป๋องเล็กๆนะฮะ แต่เชื่อไหมว่าจากวันนั้น เรา ตำน้ำพริก กินกันน่ะแล้วคุณต้นก็ ตำไม่เป็นเจียวไข่ก็ไม่เป็นเกิดมาไม่รู้ทำอะไรเป็นหรือเปล่าก็ต้องโทรโทรไปหาแม่ที่ปากใต้ว่าแม่เยี่ยวไข่ยังไงอ่ะ แม่ตำน้ำพริกใส่ไรบ้างนะ แกเป็นคนกระบี่นะครับ ไม่น่าเชื่อว่าวันนั้นน่ะมันจะกลายเป็นมันจะกลายเป็นสิ่งที่ เป็นตำนานจดจำมาจนถึงวันนี้ว่า มันมันเกิดขึ้นได้จริงๆถ้าเราถ้าเราไม่ล้มเลิกไปก่อนนะครับทีมงานที่มากับผมมีมาหลายคนนะครับ ตอนนั้นณเวลานั้นนะฮะตอนนี้ก็เหลือคุณพงเทพคนเดียวครับตบมือให้คุณพงเทพหน่อย ที่ติดตามมาติดๆนะฮะคุณพงเทพหลอกมาก็คือบริษัทแม่ว่าขอมาจัดที่นี่ก่อนได้ไหม นะครับจะได้จะได้รวมตัวแล้วมีมีจำนวนพนักงานได้ร่วมงานได้เยอะขึ้นนะครับ วันนี้ ไอ เอ็ม ไอ เอ็ม Extra I Service ทำ I Extra Extra Service ทำอะไรบ้างผมบอกพวกเรานิดนึงนะครับก็ ไอ เอ็ม แม่เนี่ยเป็นบริษัทที่ก่อตั้งมาปีนี้เป็นปีที่สามสิบแปด นะครับก็มีโครงการที่ผ่านมือ และปัจจุบันอยู่เนี่ยหลายร้อยโครงการนะครับ ซึ่งก็มีผู้บริหารณบัดนี้ครับ ขอเสียงปรบมือดังครับ
ตรงไหนที่มันแบบว่าแน่นๆขยับออกได้ห้องประชุมเราใหญ่พอสมควร เดี๋ยวทีมงานจะนำเก้าอี้บอกตัวเองว่านี่มือขวาชนะ นี่มือขวาชนะ เอามือขวาลงครับ เอามือซ้ายขึ้นมา มองไปที่มือซ้ายของเรา แล้วบอกว่านี่มือซ้ายชนะ นี่มือซ้ายชนะ ท่านรู้ซ้ายรู้ขวาเนาะ เอามือซ้ายลงครับโจทย์ต่อไปนี้อนุบาลสองทำได้ ให้นำมือขวาเรา จับมือซ้ายเพื่อนคนข้างหน้าครับเชิญครับ อนุบาลสองทำได้ นั่นไงนั่นไง อืม มั่นใจพี่น้องมั่นใจนะเสียบ ยังพี่ตุ๋มไม่แน่นะนี่มือซ้ายชนะท่านรู้ซ้ายรู้ขวาใช่ไหม ให้นำมือขวาเราจับมือซ้ายเพื่อนคนข้างหน้าครับเชิญครับ ยัง รอบสองแล้วนะ เขาบอกว่าเราเป็นเพื่อนกัน แต่ถ้าจับแบบนี้ ความสัมพันธ์เราจะลึกซึ้งมากขึ้น แล้วแต่ท่านจะเลือกจับได้เลยว่าโคราชจะหวานเจี๊ยบหรือไม่ โอเค ไอ ไอ เอ็ม ไอ ไอ เอ็ม เวลาเราเจอกันครับเราทักทาย
กันแบบไหนฮะ เฮ้ยเฮ้ย เอ่อรบกวนเบาเสียงในหัวนิดนึง วัฒนธรรมคนไทยพี่น้องเราเจอกันเราต้อง สวัสดีรบกวนทุกท่านพนมมือสวัสดีกันหน่อยครับ แล้วพูดด้วยสวัสดี สวัสดี สวัสดี
Me? Obsessed with me? Yes.
สี่คนนะครับกระโปรงกระเป๋าสามารถวางไว้ด้านข้างได้เลย
หนักบ้าง หนักบ้าง เบาบ้าง เบาบ้าง อย่าถือสากันนะ อย่าถือสากันนะ ขอลองตบทีสิ เห็นบอกไม่ถือสาสี่คนนี้ถ้ารู้จักกันจริงผมถามว่าคนในกลุ่มรู้จักไหมครับว่าเกิดจังหวัดไหน
ตาลอย
บางกลุ่มก็รู้บางกลุ่มก็ไม่รู้
เอาพี่บอสนี่เป็นตัวมา ตีเนียนเลย พี่เกิดจังหวัดอะไรเนี่ยพี่เกิดจังหวัดอะไร
ขอนแก่น
นะฮะแนะนำสมาชิก แนะนำท่าทางตัวเองได้เลยครับ ไล่จากซ้ายไล่จากขวาไปได้ตามอัธยาศัย
น่ารักสุดๆมีตบมือให้กำลังใจกันด้วย
ทุกคนทุกคนยืนขึ้นยืนขึ้นได้เลย ท่าส่วนตัว สวยน่ารักที่สุด ลุกขึ้นเลยฮะลุกขึ้นเลยโอเคท่าส่วนตัวเลยครับ
โอเคสุดยอดปรบมือให้เพื่อนเรา และรบกวนจับมือกันสองคนเหมือนมิสแกรนด์ชิง
ก็คงไม่เกินมือเรา ขบวนท่านนะขบวนท่านโชคกันไปด้วยกัน หรือว่าไม่มีวันจะพาไปพาไปทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ ไอ อาร์ เอ็ม
ที่ สังสรรค์สนุกสนานนะครับ แต่ขออนุญาตขั้นนิดนึง สำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นการจัดงานร่วมกันนะครับ ทั้ง สี่ บริษัทด้วยกัน บริษัทแรกคือบริษัทแม่ก็คือ Inter Realty Management จำกัดนะครับ หรือ ไอ อาร์ เอ็ม นะครับ บริษัทที่สอง นะครับก็คือบริษัทลูกที่มาเกิดและเติบโตอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชของเรานะครับ ก็คือ ไอ อาร์ เอ็ม Extra ไม่พอครับ ไอ อาร์ เอ็ม แม่ก็ยังขยายไปอีกครับ ก็คือ มี I Inter